ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เคย DIY สวิตช์ไฟภายในบ้านให้เป็นแบบ smart ก็คงจะเจอปัญหาคล้ายๆกันอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ ปัญหาแรกก็คือเรื่องของสาย neutral ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการเดินสาย neutral มาที่สวิตช์เพื่อนๆหลายท่านก็จะหลีกเลี่ยงด้วยการไปใช้ Wi-Fi สวิตช์แบบที่ไม่มีสาย neutral ซึ่งถ้าใช้งานดีก็ดีไปนะครับ ถ้าใช้งานแล้วมีปัญหาก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนั้นนะครับ กับอีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องของเบ้าในปูนที่มีขนาดเล็กเกินไปใส่เจ้านี่ลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า Wi-Fi สวิตช์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีวงจรด้านหลังยื่นๆแบบนี้ แล้วก็จะต้องใส่เข้าไปในปูน หลายๆท่านก็ติดตั้งไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ใช้กันนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอุปกรณ์สักตัวหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ไม่ต้องมีพื้นที่ด้านหลังยืดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้สาย neutral เพื่อใช้ในการควบคุมการปิดเปิดไฟ วันนี้ผมเจอแล้วนะครับ มันก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นสวิตช์ อาร์ เอฟ ที่ไม่มีวงจรด้านหลังนะครับ มีลักษณะแบนราบ ด้านหน้าเป็นกระจกแบบเดียวกับ Wi-Fi สวิตช์ที่เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ หนึ่ง แก๊ง สอง แก๊ง หรือ สาม แก๊งเลย ก็เหมือนกับ Wi-Fi สวิตช์ที่เพื่อนๆคุ้นเคยนั่นแหละนะครับ มีทั้ง สีขาวและสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ตอนที่ผมเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้วางจำหน่าย ผมยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นกับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันคือสวิตช์แบบที่ผมตามหาเมื่อสมัยที่ผมเริ่มทำบ้านตัวเองให้เป็น smart home สิ่งที่ผมทำตอนนั้นก็คือผมพยายามมองหาสวิตช์ อาร์ เอฟ ก็คล้ายๆกับรีโมทที่เราถือๆนี่แหละ แบบเนี้ย เป็นความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ไปจับคู่กับ Wi-Fi สวิตช์ที่มีตัวรับ อาร์ เอฟ ทำไมผมต้องทำอย่างนั้นก็เพราะว่าบ้านผมเนี่ยสวิตช์ไฟต่างๆไม่มีสาย neutral เลย เดินสาย neutral ยาก การที่จะไปซื้อสวิตช์ Wi-Fi ในรุ่นนั้นเนี่ยราคามันสูง ผมก็เลยประยุกต์ใช้ตัวส่งความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพื่อนๆอาจจะรู้จัก ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้ก็คือรีโมทจิ๋วนะครับ เป็นตัวส่ง แล้วก็นำมาใช้กับสวิตช์ป๊อกแป๊กที่เป็นสวิตช์กดทั่วๆไปแล้วก็ใช้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวส่งความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ที่ใส่ฐานนั่นเองนะครับ ผมใส่ฐานไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็คิดอยู่นานว่าจะรีวิวดีไหม เพราะว่าเพื่อนๆก็อาจจะคุ้นเคยกับสวิตช์ที่ใช้ Wi-Fi ซิก บี กันไปแล้วล่ะ มี neutral ไม่มี neutral ก็ว่าไป แต่ว่าบังเอิญว่ามีพี่ท่านหนึ่งติดต่อเข้ามา แล้วก็ถามว่าจ้างช่างไฟให้เดินสาย neutral ทุกสวิตช์เลย แต่ว่ามีบางสวิตช์ช่างไฟไม่ได้เดินสาย neutral มา จะทำยังไงดี ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องลากสาย neutral เพราะว่าในเคสของพี่เขาเนี่ยมีการ built in furniture ทับไปแล้วด้วยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะดูกันเผินๆแล้วหน้ากระจกแบบนี้ก็จะเหมือนกับ Wi-Fi ที่พี่เขาซื้อมาแล้วก็ติดตั้งไว้แล้ว ซึ่งอันนั้นก็มีสาย neutral เรียบร้อย ตัวนี้ก็เลยจะตอบโจทย์ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหา solution ในการแก้ปัญหาแบบนั้นอยู่นะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสวิตช์สัมผัสเป็นตัวส่ง อาร์ เอฟ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ มีทั้งสีดำและสีขาวมีตั้งแต่ หนึ่ง ปุ่มจนถึง สาม ปุ่มเลย ด้านหลัง เรียบๆแล้วก็สามารถไขเข้ากับ บล็อกได้เลย โดยมีน็อตสองรูตามปกตินะครับ ไขเข้าไปปุ๊บ ก็ไม่รบกวนสายไฟด้านหลัง เวลาใช้งานเนี่ยตัวมันเองไม่ได้สามารถควบคุมการปิดเปิดไฟได้โดยตรงนะครับ เพราะมันไม่มีรีเลย์ มันอาจจะต้องใช้ควบคู่กับเจ้า Wi-Fi Switch S on off หรือว่าจะเป็น Tuya ที่มีภาครับ อาร์ เอฟ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ เวลาเราสั่งซื้อมาเนี่ยนะครับ ลักษณะกล่องก็จะแบบนี้เป็นแบนๆแล้วก็ด้านข้างก็จะมีป้ายแปะว่าเป็นรุ่นไหนนะครับอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ย ตรงนี้เขียนว่า ยู เอส ขีด บี หนึ่ง บี สอง บี สาม B แปลว่าสีดำ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ปุ่ม บี สอง ก็คือ สอง ปุ่ม บี สาม ก็คือ black แล้วก็ สาม ปุ่มนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีขาวนะครับ ก็คล้ายๆกัน มันก็จะเปลี่ยนจาก B เป็น W เท่านั้นเองนะครับ เลขข้างหลังก็คือจำนวนปุ่ม แกะออกมาดู ในซองก็จะมี แค่นี้นะครับ มีเหมือนกับกาวสองหน้ามาเพื่อให้ติดบริเวณข้างๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเราก็คงจะไขเข้ากับบล็อกนั่นแหละนะครับ แล้วก็ข้างในมีอะไรอีกไหม ไม่มีเลยนะครับ น็อตก็ไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าเขาก็ซีดมาเรียบร้อยดี เวลาที่เราจะแกะเนี่ย มันก็จะมีช่องให้เราแกะอยู่ช่องหนึ่งนี่นะครับ มันมีข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งจะไม่มีเรียบๆไป เวลาที่เราจะติดตั้งเนี่ยร่องตรงนี้ให้อยู่ทางด้านขวาแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมนะครับ ตัวนี้จะใช้งานควบคู่กับถ่านรุ่นนี้ครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ใช้สองก้อนนะครับ การใช้งานยาวนานแค่ไหนเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะมันเป็นของใหม่จริงๆ เรามาดูข้างในกันนะครับ วิธีการถอดก็ใช้ไขควงวัดไฟเรานี่แหละนะครับ เสียบเข้าไปตรงช่องนี้ แล้วก็งัด ก็ออกมาแล้วนะครับ ง่ายๆเอาฝาเก็บไว้ก่อน ให้เจ้าตัวล็อกอยู่ทางด้านขวา เพราะว่าด้านบนเป็น เสาอากาศนะครับ ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับ ใส่ได้สองก้อน จะใส่ก้อนเดียวก่อนก็ได้นะครับ ระยะเวลาก็อาจจะน้อยลง ขั้วบวกก็หันขึ้นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป เวลาที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟสีฟ้าเหลืองๆอย่างนี้ เวลากดจะเป็นสีแดง ใส่ถ่านสองก้อนมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะติดตั้ง เราก็ติดตั้งเข้ากับบล็อก ตามปกตินี่แหละนะครับ ไขน็อตเข้าไปสองตัว แล้วก็ เอาฝาปิดกลับเข้าไปนะครับ มันจะมีร่องรอยบากเห็นไหมฮะ เอาอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปตรงๆแบบสวิตช์ที่เพื่อนๆคุ้นเคยนั่นแหละ เวลาที่เราจะใช้งาน เราก็นำไปจูนกับ S on off ที่มีภาครับ อาร์ เอฟ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้ Tuya Smart Life ก็เลือกตัวที่มันมีภาครับ อาร์ เอฟ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับคู่เข้ากับ S on off อาร์ เอฟ อาร์ สาม กันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ต่อไฟเข้าแล้วก็ต่อไฟออกตามปกติ แล้วมันก็จะต้องสามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้ปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยจับคู่กับ S on off อาร์ เอฟ อาร์ สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้จับคู่กันนะครับ พอเห็นไหมเวลากดจะมีสีแดงๆ วิธีการจับคู่ก็กดปุ่มสีดำตัวนี้ค้างไว้จนไฟสีแดงกระพริบหนึ่งครั้ง เมื่อกระพริบหนึ่งครั้งให้กดที่สวิตช์ อาร์ เอฟ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที การจับคู่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาลองดูนะครับ กดตรงนี้นะครับ จนไฟสีแดงกระพริบหนึ่งครั้งแล้วปล่อยนะครับ กดครับ กระพริบหนึ่งครั้ง กดตรงนี้ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อย ตอนนี้มันจับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดลองครับ ส่วนวิธีการยกเลิกการจับคู่ เพราะว่าเราอาจจะมีการย้ายปุ่มย้ายสวิตช์ไปใช้จุดอื่น วิธีการยกเลิกการจับคู่ให้เรากดปุ่มสีดำค้างไว้ จนไฟสีแดงที่หน้าปัดกระพริบสองครั้ง เมื่อกระพริบสองครั้งแล้วให้กดปุ่มที่เคยจับคู่เอาไว้ค้างไว้ห้าวินาที ก็จะยกเลิกให้แล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้มันยังจับคู่กันอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกการจับคู่นะครับ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ รอจนไฟสีแดงกระพริบสองครั้ง หนึ่ง สอง ปล่อยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยครับ มันก็จะยกเลิกการจับคู่ให้แล้วนะครับ นะครับ สังเกตดูอ่ะ กดแล้วก็จะไม่มีการจับคู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ เจ้า Wi-Fi Switch จะเข้าสู่โหมด Pairing นะครับ ปิดไฟแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ รอสักพักหนึ่งเจ้า Wi-Fi Switch ก็จะกลับมาออนไลน์ตามปกติ และที่หน้าจอก็จะควบคุมได้ จากนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนไปใช้สวิตช์ปุ่มอื่น ก็สามารถจับคู่สวิตช์ปุ่มนั้นเข้ากับ S on off อาร์ เอฟ อาร์ สาม ได้เหมือนกับวิธีที่ทำไปแล้วข้างต้นนะครับ เมื่อมี S on off ก็ต้องมี Tuya Smart Life ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชัน Smart Life ที่มีการเพิ่ม Wi-Fi Switch ในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนละเราก็ต้องสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันให้ได้ซะก่อน Wi-Fi Switch ตัวนี้เนี่ยจะมีภาครับ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์อยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะจับคู่กับ Wall Switch ตัวนี้โดยจับคู่ที่ปุ่มนี้นะครับ เริ่มต้นการจับคู่ให้เรากดปุ่มตรงนี้สองครั้ง แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ ห้า วินาที เริ่มต้นนะครับ หนึ่ง สอง ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย ทดลองใช้ดูนะครับ กดหนึ่งครั้ง ไม่ทราบมองเห็นไหม เห็นสิ อย่างนี้นะครับ การยกเลิกการจับคู่เราก็จะสามารถยกเลิกได้ตอนนี้ เรายังจับคู่อยู่กับปุ่มนี้วิธีการยกเลิกการจับคู่ให้เรากดปุ่มตรงนี้แปดครั้งการยกเลิกการจับคู่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยนะครับทดลองดูนะครับ มันก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ จากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนำเจ้า Wall Switch ไปติดตั้งเอาไว้ Wi-Fi Switch ก็ติดตั้งเอาไว้ที่หลอดไฟ ซึ่งในคลิปนี้จะไม่ได้นำเสนอวิธีการไว้นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดถึงรีโมทจิ๋วก็มีวิธีการติดตั้งสายไฟแล้วก็ Wi-Fi Switch เอาไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ที่แนะนำเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการใช้แบตเตอรี่ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเวลาที่ Standby มันจะเป็นไฟสีฟ้าเหลืองๆซึ่ง การมีไฟแบบนี้เนี่ย มันก็จะต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ เราเลยไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ผมก็เลย DIY โดยการนำ ลังถ่าน แบบนี้ที่เป็นถ่าน สอง เอ หรือจะ สาม เอ ก็ได้นะครับ มันมีขายในท้องตลาดมาติดตั้งเข้าไป แล้วก็บัดกรีสายไฟเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย ก็แน่นอนละด้านหลังก็จะปูดๆอย่างนี้ ถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ปูด เท่ากับ Wi-Fi switch ตัวที่เราคุ้นเคยนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบ สาม เอ เนี่ยจะปูดน้อยหน่อยนะครับ นี่ สาม เอ นะครับ มันก็จะปูด ออกมาแบบนี้น้อยหน่อย มันก็ไม่ได้รบกวนสายไฟที่อยู่ในเบ้าปูนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่เหมาะกับ อาร์ เอฟ เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นพวกอัลคาไลน์แบบนี้นะครับ มันไม่เหมาะกับถ่านชาร์จ ถ่านชาร์จมันจะเหมาะกับอะไรที่ต้องการกระแสสูงๆมากกว่า จะใช้ สอง เอ หรือ สาม เอ ก็ได้นะครับ ใช้ สอง ก้อนต่อหนึ่งเซตนะครับจะทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แต่ว่าการใช้แบตเตอรี่แบบไหนเนี่ยนะครับ ต้องพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาที่แบตเตอรี่มันหมด แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบเดิมเนี่ยเปลี่ยนง่ายกว่า เพราะว่าเรางัดเพียงแค่ฝากระจกแผ่นเดียว เราก็จะเห็นแบตเตอรี่แล้ว เราก็ถอดแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ปิดฝากระจกกลับไป แต่ถ้าเป็นแบบที่เรา DIY เนี่ย นอกจากงัดฝากระจกออกมาแล้วเนี่ย เราจะต้องถอดน็อตสองตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนถ่านได้ใช่ไหมครับ เวลาติดตั้งกลับไปก็ต้องหาระดับน้ำมาวัดให้มันตรง แล้วก็ ติดกลับเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการติดตั้งเจ้าแผงสวิตช์ อาร์ เอฟ ตัวนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยติดตามคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนี่ย ก็จะพบว่ามันจะคล้ายกับเจ้ารีโมทจิ๋วมากๆเลยนะครับก็จริงแหละครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันก็คือรีโมทจิ๋วที่แปลงร่างมานั่นเองนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ